เป็นน้องๆถนนเยาวราชที่กรุงเทพมหานครครับ รถติดตลอดทุกวันณขณะนี้ก็ยังติดอยู่ และสะพานข้ามแม่น้ำเนี่ยนะครับ
เรื่องรถนะ
สร้างเสร็จก็หลายปีก่อน แล้วก็มีการประชุม
ให้ทุกท่านได้พูดก่อน
เรื่องถนนสายเนี่ย สามปีหนหนึ่งผมเก็บเอกสารนี้เยอะแยะนะฮะ เก็บมาสิบกว่าปีแล้ว ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ คิดดูว่าผมเรียนประถมศึกษาเนี่ย อายุแปดขวบไม่ได้ผมอายุเก้าสิบแล้วถนนก็เหมือนเดิมเนี่ยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลย แม่มันมันน่าชื่นใจนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะคิดว่าสะพานก็ดีนะฮะต้องขอขอโทษท่านผู้กำกับนะฮะ ไม่ไม่ใช่ผมโจมตีนะฮะ เขาบอกว่าใหม่ๆสร้างมาเนี่ยบอกว่าสะพานนี้ผ่านได้ สี่สี่สิบตัน แล้วนี่มัน ร้อยตันก็ผ่านได้ฮะ อย่างเงี้ยไม่มีการควบคุมเลยมันก็พังหมด และถนนสายเนี่ยบอกว่าจะไปถนนสายเอกได้ไหมครับ ถ้าคิดว่า ถนนฝั่งนู้นนะอันนี้ฝั่งเนี้ยไปถึงสี่แยกถนนพนัสนิคมก็เป็นถนนที่สายเอก ระยะทางหกกิโลเมตรเช่นกันนะฮะ แต่ฝั่งผมเนี่ยอยู่สนามจันทร์เนี่ยนะฮะก็เหมือนเดิมอย่างว่าเนี่ย พัฒนามาถึง อายุผมแปดสิบเก้าสิบนะฮะ อายุแปดขวบคิดดูถึงป่านนี้มันก็มีมีแค่นี้ฮะ ไม่ได้ไม่ใช่ถนนใหญ่กว่านี้หรือว่าไม่ใช่ถนนดีกว่านี้
นี่ดี
ที่วิจัยเนี่ยผมวันนี้รีบมากับจันทลีผมไม่ได้เอาข้อวิจัยมาสมัยก่อนเมื่อห้าปีที่แล้วว่า รถรถยนต์ที่ผ่าน
เก้าสิบ ยังคล่องอยู่
จากถนนสายเนี่ยนะ
เก้าสิบ
มันมากเท่ากับน้องๆถนนเยาวราชกรุงเทพมหานครผมมีตัวเลขอยู่
เตอร์ก็น่าจะถึงผมว่าวิ่งตลอดผมยังวิ่งตลอด
แล้วก็ร่วมกันมาวิจัยสมัยนั้นนะฮะ ก็กลับเรียนว่าเมื่อสะพานเนี่ยนะมันก็จะใกล้จะพังอยู่แล้ว
ผมไปแข่งกีฬาผู้สูงอายุ
ถนนก็ยังมันก็จะพังตามสะพานไป
มีลุงสว่างอายุร้อยสี่ปี
แล้วบอกว่าเราจะพัฒนาบ้านเมือง
วิ่งอยู่ ร้อยสี่ปี
ให้มันเจริญก้าวหน้า แปดสิบปีก็เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ผมผมมาพูดเล่นนะ
ครับครับ
ท่านประธาน
ไม่
เรื่องจริงหรือเปล่าฮะ
อาไม่เคยพูดเล่นนะอาพูดจริงตลอดครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเสนอแนะนะฮะไม่ให้เสียเวลานะ
ไม่เสียเวลาครับแม่
คือคือพูดมากก็เดี๋ยวคนก็จะเกลียด
ไม่เป็นไรครับท่าน ไม่เป็นไรครับ อาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาเก้าสิบกว่าแล้วอาคุยได้ขนาดนี้ผมอยากได้ยินเสียงอาคุยครับ
คือคือคือผมคุยผมเอาเรื่องจริงมาคุย
ครับ
ผมไม่ได้ มดเท็จพูดคือคำที่ผมไปวิจัยกับมหาลัยราชนครินทร์เนี่ยนะเมื่อห้าปีก่อนเนี่ย ผมจะเก็บไว้มาถ่ายผมไม่มีวันนี้รีบมาไม่งั้นจะให้ดูเลย
ครับ
คือผมเนี่ยจะออกจากบ้านบ้านผมอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ จะออกจากบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่ามาแล้วออกเลยเข้าเลยไม่ใช่นะ รอไปสิบนาทีกลางวัน ไม่สิบนาทียังเลี้ยวไม่ได้เลยครับ แล้วผมถามว่าผู้ที่รับผิดชอบ ทางหลวงชนบทก็ดี ผมผมมาประชุมนะ ไม่ใช่ทะเลาะกันนะ
ครับ
ผมก็บอกเขาอย่างนี้ตลอดอ่ะแล้วก็รับฟังไปนี่เป็นเล่มที่สุดท้าย มีสามสิบกว่าเล่มแล้ว
นะ
ผมเป็นห่วงบ้านเมืองเพราะผมคนที่นี่ก็อยากจะช่วยเขาพัฒนาไปว่าจะทำอะไรได้
ได้ครับอาครับ
ผมเห็นนะ
ครับขอบ
ผมเป็นสมาชิกสภาจังหวัด ฉะเชิงเทรานี่สามสิบแปดปีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คุยนะครับคนเดียวนะที่เป็นสมาชิกสภาจังหวัดนานยาวนานที่สุด ในจังหวัดนี้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมเอาใจใส่ตลอด เสร็จแล้ว อยากจะกราบเรียนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในเรื่องเหล่านี้ หนึ่งสะพานก็จะใกล้จะพังแล้วโยกไปโยกมาแล้วนะฮะ แล้วไอ้สามสิบตันหรือสี่สิบตันยังข้ามได้ไหมครับ ที่เวลานี้ร้อยตันก็ข้ามได้ไม่เป็นไรก็ข้ามมันพังไปเลยก็จะดีแล้วก็สร้างใหม่
เออ ครับ
ผมว่าจะดีกว่านะฮะ
ครับ
และทางหลวง ฝั่งนู้นชนบทนะฮะ หกกิโลเมตรเนี่ย ผมว่าอายุผม อยู่อายุไขถึงตายไปก็ยังไม่เห็นทาง หกสี่เลนเลยครับ เอาเอาซะก่อนผมตายนี่เอาให้เห็นสักสี่เลนสองเลนก็ยังดีครับไปมา
ครับได้ฮะ
นะฮะ ท่านท่านประธานรับปากนะ
รับปากครับรับปาก
รับปากนะรับปากก็เอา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 แค่นี้พอ
คือคือยังไงรู้ไหมฮะคืออาบุญทองเนี่ยแกเป็นคนอารมณ์ดีแล้วแกความจำนี่เป๊ะเลยนะฮะอันนี้เป็นผู้ก่อตั้งหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วท่านติดตามทุกเรื่องในจังหวัดฉะเชิงเทราท่านเป็นนักการเมืองมาสามสิบกว่าปีนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งที่ท่านบอกมาเนี่ยนะครับคือเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยต้องใส่ใจและสนใจอยู่แล้วแต่จะได้เท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับอาแต่ผมเชื่อนะอาต้องร้อยยี่สิบปี เพราะว่าอีกสามสิบปีถนนมาเสร็จถ้าอาต้องร้อยยี่สิบปีแน่นอนครับอาครับขอบคุณมากครับ
ท่านประธาน
ก็เดี๋ยวนี่เดี๋ยวฝากไปฮะอาครับ
ให้ให้ผมไปเกิดที่อินเดียดีกว่าฮะ
ไม่ไม่ได้นะ ขอบคุณมากครับก็เอาเรื่องนะทุกเรื่องนะเก็บไปนครชัยแล้วเดี๋ยวเราไปดำเนินการขอเชิญน้องแพร
ไปอินเดียเลยเหรอ